ออปโป้มันก็เป็นคนในแก๊งหลุยนี่
กู้ของผมนะครับค้างอยู่สิบหกล้าน
มันมันหักหน้านะ
ทีมันแต่สีดำแล้วทำไมไม่ทวงกันล่ะแล้วมันทำมันมาทวงตอนมันโดนแบน
กูว่าแล้ว โหลนี่ไหม
แล้วน้องหลุยจะเคลียร์แทนเพื่อนไหมล่ะเพราะว่าเงินมันก็ ออปโป้มันก็เป็นคนในแก๊งหลุยนี่
อุ้ย สวย
แป๊บนั้นได้ผมขอคุยกันบ้างนะ
ได้ครับได้ได้
จะหาผู้แนะนำเว็บหน้า stream โอเคครับพี่แจ็คโอเคครับผมไม่รู้
เหี้ยแล้ว
ส่วนนะจริงเหรอ
เขาเป็นรูปอะไรไว้หลุย
ไอโป้มันติดเท่าไหร่อ่ะ
หน้าสิบขึ้นมา
สิบเอ็ด M
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด M ไม่ไม่รู้นะยังไม่รู้นะว่าบอลเข้าไหมอันนี้คือรวมราคาบอลเข้าหรือยังถ้าถ้าบอลยังไม่เข้าก็ยี่สิบอ่ะ ถ้าบอลเข้าก็ยี่สิบอ่ะพูดผิด
ผมผมลบ stream
อันอันนี้แค่ทุนเขาหรือเปล่าต้องถามเขาด้วยนะว่า
อันนี้คือบอลเข้าแล้วถูกไหมหรือว่า
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันน่าน่าจะเข้าแล้วปะ
เออเออเออหรือเราไม่ถามแต่ว่า
เออต้องต้องถามก่อนว่าอันอันนี้แทงบอลเข้าหรือว่าไม่เข้าหรือว่ารวมหรือยังอะไรเงี้ย
ดีคุยกันอะคุณคอนเทนเฟส
เอาเอาดีพี่
ไอโลคนนี้ไม่เอาผมไม่รู้จักหรอก
พี่พี่บอลครับพี่
ครับ
อันอันอันนี้บอลเข้าหรือยังครับพี่ สิบเอ็ด M นี่คือยอดเข้าเลยใช่ไหมหมายถึงว่าแบบ
ใช่ ยอดชนะด้วยเชลซีสี่สอง
อ๋อพี่แทงเชลซีไปใช่ไหม
ใช่เชลซีกับนอนสองตัวเมื่อคืน
บอลไม่เสือกเข้าอีก
ครับพี่
เจ็ดแม่
เดี๋ยวคุยกันแป๊บนึงครับพี่
โอเคครับ
เฮียครับเฮียครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับก่อน ก็คือ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ให้นอนพูดให้นอนพูดไป
นั่นแหละมียอดกู้ของผมนะครับค้างอยู่สิบหกล้านครับ
กี่ล้านนะครับ
สิบหกล้านครับใช่ครับ
โอ้โหโอเคครับพี่
ไม่นี่กันไม่นี่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกันแป๊บนึง
กูปาดเหงื่อเลยแหละ
จ่ายจ่ายแค่ของรายลักษณ์พอไอ้เหี้ยนั่นน่ะปล่อยแม่งไปเลย กูจัดไอ้เหี้ยหลุดโตนจัด
ไอ้เหี้ยเอ็กมันเหมือนหักหน้าเราจริงๆนะกูพูดจริงๆนะตอนที่
เหมือนมาแบบเหมือนมาอยากให้เราเป็นตัวตลกไอ้สัตว์
ไม่มันหักหน้านะกูบอกก่อนนะมันหักหน้าก่อนนะหลุยไอ้เหี้ยเอ็ก
ปล่อยปล่อยปล่อยแม่งไปเลยเราจ่ายแค่ของพวกที่เราโดนอันนี้เราไหว เราไหวไหม
หมายถึงอะไรอันนี้ถึงไหนแล้วน่ะ
จริงๆนะจริงๆนะหลุย
ไม่พี่พอสเมื่อกี้เลยรักพูดใช่ไหม
คือเรื่องก็ไม่ใช่ของเราเอาจ่าย
แล้วแล้วอยู่ดีไดเอ็กมันแหลมมาเลยบอกไอ้พี่ของผมสิบหก M เขาติดหนี้ผม แม่งแหลมหักหน้าเราจัดเลย
มึงก็ไปไล่เอากับมันว่ะ ของมึงก็เคลียร์เองของกูไรลักเดี๋ยวเขาจะกระทืบแก๊งกูไอ้หลุย มีไรลักต้องจ่ายจริง
ไม่
แล้วนอกนั้นถ้าถ้าแก๊งไหนเราไหวคือเราปล่อย
ไอ้เหี้ยเซนอนไอ้เหี้ยเซนอนกับเชลซีก็เสือกยิงน้อยสัตว์
ไม่เสือกเข้า
แล้วกูอยากถามนั่นแหละเราอยากจ่ายแล้วเราก็จ่ายไปแล้วกูอยากถามหน่อยว่าเป็นหนี้ส่วนตัวไอ้โป้มเกี่ยวอะไรกับเรา
ก็คือพลาดเท่าไหร่
มันจะพามาทวงแก๊งอะไรของมึงวะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ด M สิบเอ็ด M ของของอะไร
หน้าแก๊งมึงเลยเดี๋ยวกระทืบแม่งหรอกเหี้ย
เดี๋ยวต้องรอให้ไรลักไปก่อนนะเดี๋ยวเราคุยไอ้
เดี๋ยวกูเอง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 งานนี้เดี๋ยวกูช่วยงานนี้เดี๋ยวกูช่วย
มึงดูมันแล้วมึงดูหน้ามึงดูตา
มันมันหักหน้ากูนะมันหักหน้าเรานะ
เอาไงเอาไงเอาไง
จริงๆนะ
ไอ้ไอ้เดี๋ยวฟังกูเลยแจกแค่ไรลักพอ ไอ้ที่ใดขันหน้าหักหน้าพวกเราจัดเลย
บอกว่าอะไร
ได้เมื่อกี้อยู่ดีมันแหลมมาเลยว่าพี่พี่ครับผมขอพูดนะครับไอ ออปโป้ ติดหนี้ผมกู้ไป สิบหก เอ็ม เนาะดีเนาะมันหนักหน้า
เออกูกูกำลังคุยอยู่ใช่ปะแม่งแม่งมาบอกฮัลโหลครับแล้วแม่งก็ขับกันเลยแล้วก็ขับรอละ
ดีเนาะ ไม่ไม่แล้วแล้วแล้วเขาพูดเลยนะว่าเขาไม่เกี่ยวนะ
เออเอาไอ้อะไรแล้วก็บอกผมไม่เกี่ยวนะอันนี้ผมไม่เกี่ยวนะ
แล้วมันมาพูดต่อเลยมันหนักหน้าจัดเลย
แล้วมันก็พูดว่ามียอดกู้ผมด้วยครับผม
สิบหก เอ็ม มันหนักหน้าเกิน
ของของพี่โบ๊ทนะครับพี่
สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด
สิบเอ็ด เอ็ม
พี่รอจัง
ได้พอแค่สิบเอ็ดหรอครับ
ไม่ถึงสิบเอ็ด เอ็ม ป่ะเอามาจ่ายพี่โบ๊ทได้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ฟังกูก่อนนะไอไอไอมีอ่ะถึงถึงก็จริงแต่อ่ะถ้าสมมุติอ่ะเราเราจ่ายเขาถูกไหมเรียวแล้วแล้วถ้าเป็นคนอื่นมามามาถามอย่างเงี้ยเราเราเราก็ต้องจ่ายให้เขานะ
อ๋อก็จ่ายของอะไรรักไปดิแก๊งอื่นก็ปล่อย
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันเฮดคงไม่แทงหรอกมั้ง
แต่ถ้าเป็นของไดมอนด์เฮดก็ต้องจ่ายกับไรลักอ่ะ
ไม่แต่แต่ก็ต้องถามไอ้โป้ก่อนนะ
มันเฮดไม่มี
ถามไม่ได้ด้วยเนี่ย
ไดมอนด์เฮดไม่มี
ไม่มีใช่
แก๊งอื่นก็ไม่ต้องจ่าย
แก๊งอื่นไม่จ่ายอยากได้มันก็มาล้วงเอาอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ไปยิงมันตอนไหนอ่ะ
ตั้งแต่สีดำอ่ะตั้งแต่เราเป็นสีดำอ่ะ
โหอย่างนานอ่ะ
หลุยเบอร์หลุยเบอร์อะไรครับเดี๋ยวผมส่งอันนี้ให้
อยากได้ก็ล้วงเอาเอง
หลุยจะดูไหมหลุย
ผมไม่ดูครับ ยืมมันแต่สีดำแล้วทำไมไม่ทวงกันล่ะแล้วมันทำไมมันมาทวงตอนมันโดนแบนตอนนั้น
ก็เขาส่งดอกปกติครับ
อันนี้คือ
มันนานแล้ว
อันนี้ยืมยืมส่วนตัวใช่ไหมครับของพี่โป้อะ
เป็นกู้เงินนะครับ
อ๋อไอ้แก๊งแก๊งแก๊งไม่ได้ยืมใช่ไหมครับของ SMD ไม่ได้ยืมใช่ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเคลียร์ที่ที่ที่
เคลียร์อะไร
ของของอะไร
เราจ่ายให้พี่ไรลักก่อน
พี่พี่คนไหนครับพี่โบใช่ไหม
เลขหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ครับ
มามามาแต่งานนี้กูช่วยกูช่วยกูช่วย
หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ครับ
ไม่พอใจแทงแม่งแหละ
ไอ้ไดเอ็กมันเสียงแข็งใส่นะกูบอกเลย
กูบอกนะมันมันมันตึงใส่มึงนะ
รออะไร
ใจกูโชว์ไหมหรือให้บอสหลุย
ไอ้หลุยคุยเลยหลุยคุยเลย
หลุยโชว์เลยเพื่อนเดี๋ยวถึงมึงนะ
นานแล้วว่าสีดำอ่ะ
ครับแล้วก็เต็มที่นะน้องของพี่หมดละ
โอเคขอโทษด้วยนะครับ
โอเคครับพี่ขอขอโทษด้วยครับพี่โบ๊ทพี่
เจอครับพี่เจอครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับมามาเดี๋ยวให้บอสหลุยโชว์เลย
เดี๋ยวบอกเขารอปีใหม่ก็ได้นะเอ็กอะเดี๋ยวรอโป้ปลดใบ
ไม่ไม่ไม่มันรีตัวนี่ของไอ้โป้อะ
เออคุย
ได้ได้ครับอันนี้เจ้าอยู่ไหม
เขาวงกตดีกว่า
ไม่เป็นไรอะ
แม่งปั่นจักรยานกลับเลย
มันขายรถขายเรือมามาปล่อยกู้เองมาปล่อยกู้
แต่มา
แปดลูกแปดลูกแปด
ลูกแปด
ลงไปลงไปแต่มันหนักหน้าจริงนะกูพูดจริงนะไอ้เหี้ยใดอีกอะ ไม่หักหน้าเราจัดเลย
สิบหก M เหรอรออ่ะ
ไอ้ยี่แม่งขายขายเรือ
อยากได้เหรอ
ขายรถขายเรือเหลือแค่จักรยานมาปล่อยกู้ให้โก้ไอ้เหี้ย
น่าโดนกระทืบ
กูรั่วเลยอ่ะ
สิบ M เดี๋ยวเปลี่ยนแม่งเป็นจ่ายแกล้งเราอ่ะ
ขอแค่บอสหลุยสั่งลุยอ่ะ ผมปั่นเลยมันก็ได้ให้หลุยมันอันนี้แหละ ใช่เหรอพี่ มันอยู่ที่ห่วงโซ่อาหารใครอยู่สูงสุดมันก็ได้เปรียบมันอยู่ที่ห่วงโซ่อาหาร ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะมันอยู่ที่ห่วงโซ่อาหารเนาะไอ้เหี้ยแก๊งที่ใหญ่กว่ามันก็ต้องอย่างนี้แหละ กูรู้ว่าอะไรกูรู้ว่าตอนที่มันพูดเลยว่าตั้งแต่สีดำอ่ะ
ไอ้เหี้ยลูกกลมๆนี่ทำให้แบบไปทุกวงการจริงนะไอ้เหี้ยบอลลูกกลมๆเนี่ย
ทำไมวะ
ไอ้สัตว์ แม่งเสือก
โดนเยอะปะ
สิบเอ็ม
สรุป
อ่ะ
สรุปมันเท่าไหร่
เสือก
ข้อเสียความนั่นแหละเอ็มเดียว
เออไม่ไม่เดี๋ยวมันทีไม่แทงแล้วพี่รอบอก เพราะเหมือนพี่รอหุ้นมั้ง
อีกแล้วถ้าถ้าเรา
ถ้าถ้าถ้ามีใครมาทวงอีกก็ไม่ต้องจ่ายอ่ะถ้ามันอยากได้ก็มาล้วงเอาอ่ะ
นอกจากแต่อันนี้นะนอกจากแต่ดับเบิลเฮกับ RR
เดี๋ยว
ก็จ่ายยอมจ่ายไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่แทงพี่รอบอกว่า
ก็ก็ดีละ แต่ไอเอ็กก็หักหน้าจัดเลยนะ
รอเลยอ่ะ น่าพูดนะอยากได้มันล้วงเอาอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
กี่ปีละตั้งแต่สูตรดำ
สูตรดำไว้ก่อนเลยกูยังไม่มาเลย
เป็นปีอ่ะ
แม่งย้อนตั้งแต่มึงเปิดแล้วบัด
ไม่สุดดำตั้งแต่ แลน้ำเงินแลเขียวปะแลน้ำเงินอ่ะ
โห
แม่งทิ้งธุรกิจไว้ให้เราทำด้วยนะพี่โป้
นาน
เออ
อีเหี้ย
ทิ้งธุรกิจให้หลุยทำต่อหลุยทำต่อนะ น้อง
พี่
ใครทำทำเลยรับบอลอ่ะ ต้องรับบอลโลอ่ะรวย
ก็เหี้ยละ ต้องรับพวกมวยอ่ะ
มวยอะไรมวยเดเจสี่วะ
อืม นี่ไงกูไม่น่า
ไอ้แมวเพื่อน
ไอ้เหี้ยมวยมาเล่นง่ายนะเพื่อนมวยอ่ะอย่านะ ว่าแทง FiveM น่าจะง่ายสุดว่ะ
<laughs> เออแทง FiveM แทง FiveM มันก็เหมือนแทงมวยป่าวะไอ้เหี้ย ว่าไหม
กูว่าไม่ต้องเล่นแรดีสุดละจริงๆนะ
ว่าแทงอะไรก็ไม่รวยวะอะไรก็ไม่ง่ายวะ
อืม
แทงบาร์ป่ะวาเลนวาเลนชอบนี่แทงบาร์
รวยไหมล่ะพี่ โอโอไว้ก่อนเลยเพื่อนเมื่อวานก็หมดตัวไอ้เหี้ยไว้ก่อนเลยเพื่อน
เอ๊ะเรียวมียี่สิบ M ไม่ใช่เหรอเนาะ เท่าไหร่แล้วอะ
แล้วแต่นะแล้วแต่นะไอ้เหี้ยแล้วแต่
ไม่ก็ถามว่ามีเหลือเท่าไหร่มันผิดตรงไหนถามไอ้ลีโอ
น่าเบื่อไอ้เหี้ย น่าเบื่อ ถ้ากลับ
จีดี
แล้วแทงบอลแล้ว
ดี
แล้วเสีย
แล้วสิบ M ไหม
ไม่รู้มัน
ฮะ
แล้วสิบ M ไหม
เออเอาละเปิดบอลปะ
เออสารต่อไอ้
รวยมันรวยจริงด้วยผมไม่ได้พูดเลยนะเปิดบอลนะก็รวยนะเว้ย
ใช่เราก็ให้นำมัน
ระยะระยะยาวยังไงเราเราวินอยู่แล้วอะเอาง่าย
การไกลจัด
อ้าว
อยู่ดาวอ่ะกูเปิดกับกูเปิดกับพี่นิกอะหมดไปคนละยี่สิบสามสิบ M อะ
ใช่หรอ
เอาดิ
เอายี่อะไรอะโอเวอร์แทงอย่างโหดแทงเข้าทุก
ไม่พี่กินแต่แต่ที่นู่นใช่ป่ะพี่บายกับพวกอาตูเขาเปิดอะวาโลเขาได้เยอะจัดเลยนะเขาหุ้นกันอะได้วันหนึ่งคนละสิบ M อะ
ก็ธงอะธงได้ได้ธงอะที่แข่งธงอะได้สี่สิบ
ไม่ไอไอไอวาโลตอน
ไอ้นี่มึงเคลียร์ยอดทั้งหมดอะก็ไม่รู้อะไรกูแทงบอลไม่เป็นเลยรู้แล้ว
ยอดยอดไม่ไม่ไม่ถูกแล้วยอดอะถูกแล้วมีคนโกปะ
โก
ยอดถูกแล้วยอดอะเออยอดถูกแล้ว ไม่แต่จากที่กูคิดนะไอ้หลุย จากเซียนบอลนะจากใจนะ แต่ไม่ได้อะไรนะ มันเข้าจริงเว้ยเชลซี สาม M อานอนอีก สาม M ถูกป่ะเป็น หก M
อืม
อานอนได้ครึ่งนะ
ฮิโรชิเอ้ยไม่ใช่ เอ็น เอฟ ดี เล่นปืนกันไหมครับ
ปืนครับ
โอเคครับ
คือเอาตรงนะ
เขาเรียกว่านะ
ไว้เล่นกูฮิโรชิเล่นปืน
ไม่ เขาเขาเขาดูผิดอานอนได้ครึ่งอานอนได้ครึ่งเชลซีได้เต็มมันมันไม่ควร สิบเอ็ด M นะ
แล้วมึงไม่หาอะไรโง่
ไอ้ควายนั่นแหละ
มัน เก้าจุดเก้า นะเว้ยมัน เก้าจุดเก้ามัน
เออ
เก้าจุดเก้า
เวลาเศษเงิน
น้อย
นานเศษเงินนะ
ไม่ไม่ไม่แต่เมื่อกี้แก๊งอะไรอ่ะคือเริ่มฉุนละ
ไอ้ควายต้องเรียกดิไอ้เหี้ยไม่งั้นโดนกระทืบมาจะเป็นเงินก้อนอีก
จาก สิบเอ็ด M จะเป็น ร้อย M อ่ะ
เออไม่ไม่อาจอาจ สิบเอ็ด M อาจจะเป็นร้อยใบ
มูลค่าความเสียหายอะไรเงี้ย
เอาให้เขาไปเถอะ
เออไม่เป็นไร
ไม่หมิ่นเงินนะ
สิบเอ็ด M แป๊บเดียวก็ทำได้ละแทง
พี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทครับผมผมขอคืนได้ไหมครับพี่ตะกี้ให้เกินไป
เลยเหรอ
อะไรนะว่าไงนะเดี๋ยวคุยสภาหน่อยซวยเดี๋ยวสัตว์ร้อย M เดี๋ยว
เดี๋ยวเจอแก๊งม่วงอ่ะ
One two three let's go โอเคสตาร์ทาวเรามาช่วยกันดึงดาวตาจังหวะโจโจไอโตโตข้ามมันอย่างพาววันนี้ไม่กลับบ้านผมรู้สึกจะมึนเมาตำรวจจับกูใส่โกงไม่อย่างเอาหมอฉีดยาเข็มยังไม่ต้องเบาช่วยกระทืบผมที่ไม่อยากดาวตอนนี้ผมอยากนอนลงไปปากจูบกับพื้นนอนหลับยาวๆอ่ะนายกไม่เสกคงเสกของประเทศดีๆตามมันเลยไอ้น้องสภาพมันตำรวจ